ข้อหกร้อยสี่ อัตถาปรมัตถสูตรนั้นว่าสองบทว่าอิทานิเถตาธิความว่าเป็นผู้คงที่ในอารมณ์สองอย่างเพราะเป็นผู้ปล่อยซึ่งความดีใจและความเสียใจในอิทธารมณ์และอนิถารมณ์แล้วตั้งอยู่สองบทว่าลาเพลาเพความว่าแม้ในการได้แม้ในการไม่ได้ปัจจัยสี่บทว่ายเสปิได้แก่แม้ในบริขารบทว่าอายเสปิได้แก่แม้ในความวิบัติแห่งบริวารบทว่าปสังสายปิได้แก่แม้ในการกล่าวสรรเสริญบทว่านินทายปิได้แก่ในการถูกครหาบทว่าสุเขปิคือแม้ในสุขอันเป็นไปทางกายบทว่าทุกเขปิคือแม้ในทุกข์อันเป็นไปทางกายหลายบทว่าเอกันเจพาหังคันเทนะวิลัมปยุงความว่าถ้าว่าบุคคลพึงให้การลูบไล้แขนข้างหนึ่งด้วยของหอมอันเกิดแต่ชาติสี่ชนิดณเบื้องบนเบื้องบนสองบทว่าภาสิยาตันไฉยุงความว่าถ้าว่าบุคคลพึงถาแขนข้างหนึ่งให้บางด้วยพระของช่างไม้ข้อว่ามุสมิงนทิราโคความว่าความเสน่หาย่อมไม่มีในเพราะการลูบไล้ด้วยของหอมโน้นข้อว่ามุสมิงนทิปฏิคังความว่าปฏิฆะกล่าวคือความกระทบกระทั่งได้แก่ความโกรธย่อมไม่มีในเพราะการถากด้วยพระโน้นบทว่าอนันโนนยปฏิฆวิปหีโนความว่าพระอรหันต์ละความเสน่หาและความโกรธแล้วตั้งอยู่บทว่าอุคาตินิคาติวีติวโตความว่าท่านล่วงเสียได้ซึ่งความยกย่องด้วยสามารถแห่งความยินดีและความข่มขี่ด้วยสามารถแห่งปฏิฆะแล้วตั้งอยู่บทว่าอนุโรธวิโรธสมติกันโตความว่าท่านก้าวล่วงได้โดยชอบซึ่งความยินดีและความยินร้าย